อ๋อดิฉันจะมา เสนอขายโทรศัพท์ Made in เซินเจิ้นค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เรียน คุณนาย สาม จี Made in เซินเจิ้นนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาเสนอขายโทรศัพท์ iPhone Made in เซินเจิ้นค่ะ ซึ่งมีชื่อเรียกว่า MIS Phone นะคะ คุณสมบัติของโทรศัพท์เราค่ะ หนึ่งนะคะ สามารถดูทีวีได้ค่ะ ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเลยเพียงแค่ดึงเสาที่หัวมุมด้านขวาออกมานะคะท่านก็จะสามารถดูรายการได้นะคะท่านต้องเลือกสถานที่นะคะท่านอย่าไปในที่มุมอับนะคะไม่งั้นจะลายค่ะ คุณสมบัติข้อที่สองนะคะ ราคาประหยัดค่ะ ท่านลองคิดดูสิคะท่านซื้อ iPhone มือหนึ่งนะคะราคาสองหมื่นค่ะ ค่ะนะคะสำหรับเครื่องของเราค่ะราคาไม่ถึงพันนะคะ ค่ะคุณสมบัติข้อที่สามนะคะอ๋อโทรศัพท์ของเราไฮโซค่ะมีการเชื่อมต่อผ่านวิฟิค่ะ ทุกท่านคงรู้จักวิฟิกันดีนะคะ ทุกวันนี้นะคะวิฟิก็มีหลายคลื่นหลายเครือข่ายให้มาใช้ฟรีกันกระหน่ำมากมายเลยนะคะ คุณสมบัติข้อต่อไปค่ะ อะไรล่ะเฮ้ คุณสมบัติข้อต่อไปจบคุณสมบัติไว้แค่นี้ก่อนนะคะเราจะมาบรรยายสรรพคุณของเราค่ะ
ผมชอบคุณครับ
สำหรับนัก
ผมให้คุณผ่าน
อะไรนะคะอีกสักรอบสิคะดิฉันไม่ยอม
ผมให้คุณผ่านครับ ผมชอบคุณมากเลยครับ
เรื่องเรื่องอะไรคะทำไมให้ดิฉันผ่านฉันไม่ยอมนะคะคุณเป็นปัญญาชนหรือเปล่าคะวันนี้ คุณยังดูโชว์ของดิฉันไม่จบเลย
นี่ยังไม่จบเหรอครับ
ยังค่ะ
นี่นี่ยังจะมีต่ออยู่เหรอครับ
มีครึ่งชั่วโมงดิฉันเหมารายการคุณมาแล้วนะคะวันนี้ค่ะ ฉันซื้อเวลาของคุณทุกวันเลยนะคะฉันจะมาขายของคุณทุกวันนะคะตะกี้ดูวิดีโอ
เดี๋ยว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 
อะไรคะ
นี่รายการของของคุณเหรอครับ
ใช่ค่ะดิฉันซื้อมาแล้ว
งั้นพวกผมมีสิทธิ์พูดไหมครับ
ไม่ค่ะดิคุณพวกคุณนั่งอยู่เฉยๆนะคะดิฉันเสนอเสร็จคุณค่อยพูดค่ะ
เอาเชิญพวกผมมาทำไมครับสามคน
อ๋อดิฉันบอกให้คุณนั่งอยู่เฉยๆคุณก็นั่งสิคะฉันเป็นเจ้าของรายการแล้วนะคะ
อ๋อโอโอเคครับผม
โอเคค่ะ อย่าเถียงนี่
อ่ะต่อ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 เลยครับต่อเลยครับต่อเลย
ค่ะต่อเลยนะคะ ลองคิดดูที่ว่าถ้าไอโฟนของเราสองหมื่นของคุณหายไป ในนาทีวิบตาคุณจะเสียดายขนาดไหนถ้ามันหายไปถ้าเกิดคุณไม่มีโปรแกรมค้นหามันอ่ะ คุณจะทำยังไงคะ ตอบฉันดิฉันถามคุณอ่ะคุณจะทำยังไง
ครับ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 ผมผมไม่ทราบครับผมไม่ทราบครับผมไม่ทราบ
อ่ะท่านต่อไปสิคะตอบดิฉันหน่อยสิคะ
ก็อธิบายสรรพคุณต่อค่ะดิฉันจะได้ทราบว่าจะควรทำยังไง
แน่ฉันถามคุณถ้าไอโฟนคุณหายคุณจะตอบคุณจะหาคืนยังไง <laughs> คุณไม่มี เฟซบุ๊ก เหรอคะเข้าบอกกันกันหน่อยเลยวิธีหา iPhone อยู่น่ะ
อ๋อค่ะดิฉันทราบแล้วค่ะ
คุณอย่าลืมจดหมายเลขอีมี่มันไว้นะ
ค่ะแล้วจะ present ต่อไหมคะ e iPhone เนี่ยค่ะ
ต่อค่ะ ค่ะถึงไหนแล้วคะฉันลืม ค่ะถ้าคุณจะหายังไงสำหรับเครื่องของเรานะคะมีโปรแกรมหานะคะเป็นโปรแกรมที่ล้าสมัยที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยค่ะ
ล่าสมัยเหรอคะ ไม่ใช่ทันสมัยเหรอคะ
อ๋อล้ำสมัยค่ะล้ำสมัยไม่ใช่ล้าสมัยดิฉันขออภัยดิฉันกินน้ำเยอะไปหน่อยค่ะ เออ นะคะ วันนี้ราคาของเรานะไม่แพงนะคะคุณจะซื้อด้วยเงินดาวนะคะดาวห้าแสนบาทค่ะคุณสนใจไหมคะดาวห้าแสนคุณต้องผ่อนเดือนละหนึ่งบาทนะคะผ่อนสามสิบเก้าเดือนค่ะ ราคาสุทธิของเครื่องเราสามสิบเก้าบาทนะคะ คุณสนใจเลย
เดี๋ยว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 
อะไรคะ
ห้าแสนมาจากไหนครับ
กำไรค่ะ คุณสงสัยอะไรคะ
หมดข้อสงสัยครับ
โอเคค่ะ ราคานะคะราคานี้นะคะยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ
ยังมีอีกเหรอ
อ๋อดิฉันก็ไม่อยากจะบรรยายอะไรมากมายนะคะเดี๋ยว
พอแล้วพอแล้วทั้งนั้นผมว่าพอแล้วครับพอแล้วครับ
โอเคค่ะงั้นดิฉันขอยกเวทีให้คุณต่อไปเดี๋ยวดิฉันจะมาใหม่รบกวนคุณใหม่นะคะ
โอเคครับโอเค ครับผมครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะครับผมจะต้องตัดสินนะครับว่าคุณจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อนะครับ
ขอบคุณ อะไรคะ โอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ผมชอบคุณอ่ะ
โอเคค่ะ
คุณมีอะไรจุดสนใจเยอะแยะมากมาย
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
ไหนจะเงินห้าแสนแต่คุณให้ดาวให้ผ่อนเดือนละบาท
เฮ้ย เฮ้ยเหรอคะ
ไม่มีใครกล้าทำเหมือนคุณผมให้ผ่านครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ดิฉันไม่ให้ผ่านค่ะ
ฮะ
ไม่ต้องหาค่ะ ก็แค่การแสดงแค่นี้เอง
โอเคค่ะ
โปรโมชั่นแค่นี้ใครๆก็ทำได้
โอเคค่ะ
ดิฉันไม่ให้ผ่านค่ะ
โอ้ย
ฉันก็ไม่ให้ผ่านเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย
ทำไมพวกคุณมองศิลปะการนำเสนอไม่ให้ผ่าน
ทำไมล่ะคะ
ไม่ชอบพรีเซนเตอร์ค่ะ
เพราะอะไรคุณมีอะไรทำไมคุณถึงไม่ชอบ
พรีเซนเตอร์เขาอ้วนไป
เฮ้ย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 
ยังไม่สวยพอ
คุณเอารูปลักษณ์มาตัดสิน
เอา
ผลิตภัณฑ์ก็
เสนอสิ
ผลิตภัณฑ์ก็ต้องมีรูปลักษณ์
อุปกรณ์มากมายดูโทรทัศน์ทำได้ไงไม่ต้องเข้าอินเทอร์เน็ต
ชนะแล้วนะคะ
ผมยังงง
ค่ะ
สรุปว่าดิฉันชนะค่ะสองต่อหนึ่งโอเคนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กันนอกรอบ ค่ะ ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้น้องๆสองคนชื่ออะไรกันบ้างครับ
จึกจึก เมลี่ ความหืนออกมาแล้ว
โอเคครับวันนี้จะมาแสดงอะไรครับ เอาเอาพูดดังๆครับไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน อ๋อโอเคโอเค พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
เอ้ย เดี๋ยวปักเก่งไปเต้นโชว์ดิปักเก่ง
เก่งเก่งมนุษย์ด่าเก่งหมดละ ไปเต้นฟันรถด่าวะ ไปว่าราชการไปเลย ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เก่งยอมมาเก่งอย่าไปยอม
เก่งคนกินอะไรตัวไป
ยอม ยาว
ผมขอจับมือพวกคุณหน่อยนะ พวกคุณเยี่ยมมากครับพวกคุณเยี่ยมมาก พวกคุณสองคนอ่ะทำให้ผมนึกถึงตอนสมัยผมเป็นเด็ก สมัยผมเป็นเด็กสมัยผมเป็นเด็ก ผมก็ไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่ ผมก็
กี่ไรกี่ไรกี่ไร
เอานี่แหละ เอา ไม่พูดดีกว่าให้คนอื่นพูดดีกว่าคนอื่นพูดดีกว่าคนอื่นพูด
คุณบอกนี่คุณจะโชว์ใช่ไหม
อย่าพูดสิอย่าอย่ามันไม่ดีอย่าพูดอย่า
ไหนลองสัก step สิ
แก่แล้ว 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 ถ้าพูดอย่างนี้ก็คงสัก step
สิบวิพันท่า พันท่าสิบวิ
เอาเพลงไหม เอา
พันห้าห้าวิ
เก่งไหม เจอเก่งบนรถอ่ะ
แตะสู้ไม่ได้
step เดียวนะ
หันหน้ามาทางพี่มึง
ผมให้คุณผ่านนะครับสองคน
ดิฉันก็ผ่านค่ะ อันนี้ต้องเลยนิดนึงค่ะเมื่อกี้น้องเกือบทำร้ายร่างกายพี่ เมื่อกี้นี้เกือบโดนหน้าแล้วนะ แล้วยิ่งเจอ step เมื่อกี้เข้าไป โอ้โห แต่ว่าก็ให้ผ่านนะคะ
เออ
อันต่อไปนะคะจะเป็นการสรุปการแสดงของมือนี้
เอา เปลี่ยนฟิวโบด
ท่านผู้ชมก็สิเห็นว่าการแสดงใดที่ท่านชื่นชอบว่าจะตรงใจกับท่านหรือเปล่า สำหรับการแสดงที่หนึ่ง กรรมการให้ความเห็นว่า บ่ผ่านสองคนผ่านหนึ่งคน การแสดงที่สองกรรมการกรรมการทุกคนให้ผ่าน สั้นก็ซึ่งแปลว่า การแสดงที่สองชนะเลิศค่ะ
ค่ะกลุ่มผมเสร็จก็ขอเสร็จแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ